ครับผมEP นี้ก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายตัวโครงสร้างนะฮะตัวผนังนะครับ ผมก็ เชื่อมตั้งเหล็กไว้ประมาณหนึ่งแล้วนะฮะเพื่อที่จะยิงผนังผมใช้เป็นเมทัลชีทนะฮะเมทัลชีทลอนผนังไอตัวลอนตื้นๆด้านนี้ผมไม่มีหน้าต่างนะก็ วิ่งเหล็กระยะ60นะครับคานบนนั้นผมกะว่าจะเอาไว้ทำฝ้านะ ครับ ไอตัวช่องอ่ะแบ่งช่องลูกตั้งอ่ะผมอาจจะไม่ได้ ลงตัวสวยสักเท่าไหร่นะเพราะว่า ก็ เรียกว่าไงอ่ะ ทำไปเรื่อยๆอ่ะไม่บางทีก็ไม่ได้วัดกะเอาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยระยะมันก็เลยไม่ค่อยได้สัดส่วนอะไรสักเท่าไหร่นะอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียส ตัวหน้าต่างเนี่ยผมซื้อมา บานละ1,000นะครับเป็นตัวถูกเลย นะไอความหนาของมันนะมันจะหนาแค่3 นิ้วเนี่ยผมก็เลยค่อมเข้าเหล็กไม่ได้นะอันนี้ผมวางชนเฉยๆนะ เนี่ย เพราะว่าผมเน้นซื้อถูกไงผมก็นึกว่าทีแรกผมไม่ได้ดูความกว้างมัน นะครับเนี่ยมันก็จะได้แค่แบบ เนี่ยเสมอเหล็กหน้าต่างพอดีเลย นะฮะ ก็แต่ไม่เป็นไรแลกกลับมากับว่าโอเค ราคามันถูกไง ตัวหน้าต่างชุดนี้ ก็วิธีติดตั้งหน้าต่างนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมก็จับตั้งไปแล้วก็ยิงสกรูนะฮะ ยึดเข้าไป ยึดกับเหล็ก เนี่ยแล้วผมก็เอาเหล็กมัดข้างบนนะ วิธีติดตั้งหน้าต่างนี้ไม่มีอะไร แต่ว่าไอ้สกรูยึดข้างล่างเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะเพราะว่าอีตัวหน้าต่างบานนี้มันใช้ล้อวิ่งบนนี่เลยมันไม่ได้มีรางนูนขึ้นมานะฮะก็ต้องดูด้วยว่ายิงด้านล่างเนี่ยติดไหม นะครับถ้าติดก็ต้องใช้หัว F แล้วก็ฝังหัวให้มันเสมอๆนะมันอาจจะสะดุดหน่อยแต่อันเนี้ย ผมลองยิงไปบานหนึ่งแล้วนะมันสะดุดหน่อยๆ ผมก็เลยยิงแค่หัวกระท้ายนะด้านล่างนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตามขอบพวกนี้ผมจะเอาตัวแดบยานะครับกันน้ำ ครับจริงๆผมก็ยังทำไม่เสร็จหรอกนะแต่ว่าผมกะว่าจะตีผนัง3ด้านก่อนนะด้านนี้แล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างก่อน ส่วนตัวด้านหลังผมก็ว่าจะเอาไว้ก่อนนะ พอดี ไม่ค่อยว่างนะก็เลยว่าจะตีผนัง2ด้านนี้ก็2-3ด้านนี้ก่อน เมทัลชีทที่ผมใช้ทำผนังก็ เป็นลอนผนังแบบนี้นะ จะเป็นลอนตื้นๆนะผมก็เรียกไม่ถูกนะผมก็เรียกเขาว่าลอนผนังนี่แหละ นะครับ4ทีม นะอันนี้ผม เพิ่งซื้อมานะเมตรละ80 บาทนะ 0.3 มิล นะครับ ก็ เดี๋ยวอีกวันผมก็จะค่อยๆยิงไปเรื่อยๆนะผนัง ผมมียิงผนังไปบ้างแล้วนะตอนเย็นๆนะให้น้องช่วยจับ นี่อันนี้คือส่วนที่ยิงไปแล้วนะ ก็ ยิงยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าตัวเมทัลชีทลอนผนังเนี่ยคือตัวแผ่นเขานิ่มนะ เนี่ย ตัวแผ่นเขานิ่มนะนิ่มแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนะเวลาเราหยิบขึ้นไป จับขึ้นไปยิงเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเสียรูปได้ง่าย นะครับนิ่มเป็นกระดาษเลยนะเพราะว่าลอนเขาตื้นไง แล้วก็ อันนี้ผมก็ซื้อคนละร้านนะกับที่เคยใช้นะครับ ลอนเขาทีแรกผมก็นึกว่า ลอนผนังก็เป็นลอนเหมือนกันหมด นะครับ ทีแรกผมนึกว่าลอนผนังก็เป็นลอนเหมือนกันหมดแต่ว่าของร้านนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูนะ สั่งเขาตัดไปแล้วก็ไปรับ คือลอนเขาตื้นมากอ่ะเนี่ยเห็นปะ ลอนเขาตื้นมาก จากที่ผมเคยใช้อ่ะนะ ที่ทำร้านขายของนะฮะแบบน็อกดาวน์เนี่ย ตัวลอนเขาจะชัดกว่านะความแข็งเขาก็เลยมีเยอะกว่า เสร็จแล้วตัวจบตรงรอยต่อรอยเขาจะงุ้มเข้า ครอบลอนพอดี นะครับอันนี้เพื่อนๆเวลาเลือกซื้อก็ดูให้ดีๆนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำง่ายนะ แล้วก็แข็งดีด้วยนะครับ เพราะว่าลอนเขาสูงกว่า ระยะความกว้างแผ่นนะผมกะไว้ก็เลยไม่พอดี นะเพราะอันนี้มันจะแคบกว่าหน่อยระยะความกว้างของแผ่นนะ เพราะว่าลอนเขาปั๊มนูนขึ้นมาเยอะไง เนี่ยอันเนี้ยตรงรอยจบเนี่ยเขางุ้มลงพอดี เวลาเราติดปั๊บมันก็จะแลบๆอย่างเงี้ยน้อยนะครับ เนี่ย ก็มีบ้างแต่ว่าแลบน้อย แล้วก็ยิงง่ายกว่าลอนชัดกว่า เนี่ยฮะ เนี่ย แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยลอนมันตื้นเลยไง แต่ว่าซื้อมาแล้วฮะไม่เป็นไรก็ เราก็ใช้ไป เนี่ย เวลาผมยิงทับลอนเนี่ย ตรงรอยต่อเขาอ่ะ เขางุ้มลงไปน้อยนะ พองุ้มลงไปน้อยเนี่ย อีตรงสุดแผ่นเขามันเป็นแบบ มันเป็นลอนแบนๆพอดีอ่ะ เนี่ย มันก็เลยทำให้ต่อไม่ค่อยสนิทอ้าค่อนข้างเยอะเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยหาทางแก้ไปนะ ก็ต่อยากอยู่ฮะ <laughs> อันนี้ยิงคนเดียวไม่ได้ ต้องใช้คนช่วยจับเพราะว่าแผ่นมันใหญ่ ตรงนี้ทีแรกผมกะไว้ว่าแผ่นหนึ่งพอดีนะ สรุปแผ่นนี้มันกว้างกว่าเพราะลอนมันตื้นกว่า ก็เลยล้นออกมาเดี๋ยวต้องแต่งออก อันนี้ผมแต่งออกไปแล้ว ครับ ตรงส่วนที่ ผมตรงมุมอะไรตรงนี้ที่ผมใช้เป็นน็อตหัวล่มเนี่ย ก็คือผมกะว่าจะเอาไม้ระแนงมายิงปิดอีกทีนึงนะ ผมก็เลยใช้เป็นน็อตหัวล่ม โอเคเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็มายิงต่อนะ นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ